เข้าชิง 7 รางวัลม้าทองคำปีล่าสุด ชนะเลิศ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม รางวัลม้าทองคำ ABANGADIK ล่าฝัน เมืองเดือด อาบังกับอาดีเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีบัตรประชาชนมาเลเซีย แม้ไม่รู้จักผู้ให้กำเนิด แต่ชายหนุ่มทั้งสองคนก็ทึกทักเอาว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกัน อาบังเป็นคนหูหนวกและทนทำงานหนัก เก็บเงินเพื่อถีบตัวเองและน้องชาย ให้พ้นจากความยากจน ในขณะที่อาดีไม่อยากเลือกหนทางลำบากแบบพี่ชาย ความฝันของเขาใหญ่กว่า และไฟในใจของเด็กหนุ่มก็รุ่มร้อนกว่า จนนำเขาไปในโลกอาชญากรรม ในขณะที่ทางการมาเลเซียเริ่มกวดขันเรื่องคนไร้สัญชาติ พร้อมกับปัญหาจากผู้มีอิทธิพลที่อาดีเข้าไปพัวพัน ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสองพี่น้อง ABANGADIK กำลังจะได้รับการทดสอบ ABANGADIK เข้าชิง 7 รางวัลม้าทองคำจากไต้หวันปีล่าสุด และคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม มาครองได้สำเร็จ นอกจากนี้หนังยังทำเงินถล่มทลายในไต้หวัน ผ่านหลัก 100 ล้านเหรียญไต้หวัน ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์ จินอ่อง ผู้กำกับชาวมาเลเซียวัย 48 ปี เขาทำงานในวงการดนตรีมากว่า 20 ปี จนเขาผันตัวมาลงมือเขียนบท และกำกับหนังเรื่องแรกกับABANGADIK อูคังเหริน นักแสดงเจ้าบทบาทชาวไต้หวันวัย 41 ปี เขาเกิดที่เมืองเกาสง ทำงานพิเศษ พร้อมกับเรียนหนังสือไปด้วย ตั้งแต่อายุ 14 ปี หลังจากเกณฑ์ทหาร เขาออกมาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ จนเตะตาแมวมอง ชวนเขามาเข้าวงการบันเทิง ล่าสุด นอกจากคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ในABANGADI จากเวทีม้าทองคำแล้ว อูคังเหรินยังแสดงนำในภาพยนตร์ชุดทาง Netflix อย่าง Copycat Killer แจ็คตัน นักร้องนักแสดงหนุ่มชาวมาเลเซีย วัย 33 ปี เคยรับบทนำคู่กับนักแสดงรุ่นใหญ่จางอ้ายเจีย ใน Shuttle Life และร่วมแสดงในหนังสิงคโปร์ที่โด่งดังในเวทีรางวัลนานาชาติ อย่าง A Land Imagine
佢就唔理我。
佢係最晒養嘅人嚟嘅。
แม้ในวันที่โลกพรากเราออกจากกัน ฉันก็จะไม่ปล่อยมือนาย ABANGADIK ล่าฝัน เมืองเดือด 16 พฤษภาคม ในโรงภาพยนตร์